สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน พี ที พี ที เต็มที่เต็มพลัง
ท่านผู้ชมครับวัยรุ่นสมัยใหม่เนี่ยนะฮะโดยเฉพาะเด็ก Gen Y Gen Z หรือว่า Gen Alpha Gen Millennium ทั้งหลายแหล่นะฮะเอาเป็นว่าอายุที่ต่ำกว่า สามสิบ เป็นต้นมาเนี่ยนะครับก็จะมีวิถีชีวิต ต้องการทำอะไรเร็วๆนะฮะจะไม่ยอมทำอะไรที่เหนื่อยยากลำบากนะครับเพราะชีวิตเขาเติบโตมาด้วยความเร็วเติบโตมากับโลกยุคดิจิทัล อะไรที่ช้าอะไรที่นี่จะเป็นพวกอนุรักษ์นิยมเป็นอนาล็อก วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาเจอวัยรุ่นคนหนึ่งครับ จริงๆชีวิตเธออยู่ได้อย่างสุขสบายครอบครัวของเธอทำ ชิ้นส่วนรถยนต์นะครับ มูลค่ามหาศาลถึงแม้ว่าจะเป็นธุรกิจครอบครัวเธอก็สามารถมีชีวิตบนกองเงินกองทอง แต่วันหนึ่งเธอมานั่งถามตัวเองว่าชีวิตเธอต้องการอะไรแน่ ชีวิตเธอต้องการจะนอนห้องแอร์สบายๆใช้ชีวิตหรูหรา อยากได้อะไรก็ได้ นั่นคือชีวิตที่เธอต้องการไหม คำตอบก็คือเธอไม่ต้องการเธอไปเข้าโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนนะครับและเธอก็รู้สึกว่าเฮ้ย โครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนเนี่ยนะฮะซึ่งให้เธออยู่ในกระต๊อบหลังหนึ่งนะครับไม่มีแอร์ไม่มีพัดลมมีมุ้งนะฮะแล้วก็มีไร่ให้เธอหนึ่งไร่เนี่ยเธอต้องอยู่ที่นี่เป็นเวลาห้าเดือน พี่น้องก็บอกโอ้โห เด็กๆเดี๋ยวมันก็คงกลับมาแหละ ชีวิตอยู่กองเงินกองทองทนไม่ได้หรอกเชื่อเถอะไม่เกินสัปดาห์หนึ่ง พ่อแม่พี่น้องรอแล้วเดือนแล้วเดือนเล่าเธอไม่กลับมา ครบห้าเดือนหกเดือนเธอขอเจ้าของโครงการอยู่ต่อบอกว่าชอบชีวิตแบบนี้ จากนั้นเธอไปพลิกฟื้นไร่ของบ้านเธอจริงๆมี สี่พัน กว่าไร่นะเธอเอามาแค่แปดสิบไร่ ตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทำให้เป็นความจริงผมนั่งอยู่กับคุณแอปเปิลครับเจ้าของไร่รื่นรมย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณแอปเปิลเล่าชีวิตคุณหน่อย ตั้งแต่เด็กๆเลยเกิดมาในช้อนเงินช้อนทองหลุดมาเลย ใช่ไหมก็เรียกเด็กช้อนเงินช้อนทองนะ
ค่ะ
Silver Spoon Kid
<laughs> ก็อย่างที่อาจารย์บอกค่ะก็เป็นอยู่ถือว่าเป็นครอบครัวที่มีฐานะ
ครับ
แต่
มั่งคั่งมาก เป็นหมื่นนะครับผม
<laughs> หมื่นบาท
เป็นล้านเลยนะฮะ
หมื่นบาท ดังนั้นก็ก็อย่างที่บอกแต่ก็คือในตั้งแต่ที่เติบโตมาค่ะตั้งแต่เด็กๆเลยคือสิ่งที่คุณปู่สอนคุณพ่อและคุณพ่อก็ถ่ายทอดมาให้กับเปิ้ลเนี่ยก็คือเราต้องประหยัดแม้ว่าเรามีเราต้องประหยัดเราประหยัดเพื่ออะไรเพราะ
ครับ ท่านปู่พูดไงว่าปู่โตในการประหยัดไง
ใช่คือคุณปู่บอกว่าเรามีใช้ให้พอแต่ในขณะเดียวกันเราต้องมีส่วนที่เก็บไว้ที่จะช่วยเหลือคนอื่น
ครับ
ตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เปิ้ลถามคุณพ่อว่าทำไมเรามีเงินอ่ะสมัยเด็กทำไมเรามีเงินนะทำไมป๊ากินกะเพราไก่ไข่ดาวทุกวันเลยหรือ
ที่เมืองไทยหรือกินที่ต่างประเทศ
ที่ที่เมืองไทยค่ะแล้วก็ทำไม
เพราะต่างประเทศยังไงเขากินกะเพรานะ
<laughs> ทำไมถึงไม่ได้ใช้ตังค์เยอะทำไม
ก็ชอบมั้ง
แล้วคุณพ่อก็เลยบอกว่า ก็ก็มีใช้ทุกอย่างแล้วเราจะเอาอะไรไปเยอะแยะ
ครับ
เราก็มีเตียงนอนเราก็มีครบทุกอย่างแล้วดังนั้นอ่ะเราก็ไม่ต้องใช้ให้มันหมดก็ได้เราควรจะเก็บไว้
เขาเกิดมาในช่วงที่พ่อพ่อของคุณพ่อจนป่ะ
ไม่ค่ะ
คุณเกิดพ่อเกิดมาในช่วงที่ปู่รวยแล้วโอ
ใช่ค่ะ
้
แต่แต่คุณแต่คุณปู่ก็สอนมาตลอด
นี่ว่ารักดี ครับ
คุณปู่ก็สอนลูกๆทุกคนมาตลอดนะคะในเรื่องของการประหยัดในเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่น ซึ่งซึ่งเราจะต้องไม่ลืมรากเหง้าแล้วก็ไม่ลืมคนอื่นข้างๆเรา
ครับ
ตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่มันถูกปลูกฝังมาตลอดตั้งแต่เด็กๆค่ะ
อืม ครับ เราโตขึ้นมาเป็นยังไงฮะ
หลังจากนั้นก็คือ
ประหยัดตามพ่อตามปู่ไหม
ก็ก็
บางวันที่พ่อเห็นปู่เห็นเราก็ประหยัดให้เห็น
บ้าง ก็ประหยัดบ้าง
ลับหลังนี่เราประหยัดบ้างไหม <laughs> คือต่อหน้าเราประหยัดจะกินปลาเค็มกิน
ก็ใช้เงิน เมื่อเมื่อก่อนก็ใช้เงินแต่ดังนั้นอ่ะเปิ้ลเปิ้ล ไม่เข้าใจคำว่าพอเพียงเมื่อก่อนเพราะเข้าใจว่าพอเพียงคือประหยัดไม่ใช้อะไรเลย
อืม อืม
แต่พอมาได้เรียนรู้ของเรื่องในหลวงจริงๆในเรื่องของคำพอเพียงเนี่ยทำให้เข้าใจของความพอเพียงในหลวงว่าจริงๆในหลวงไม่ได้บอกว่าเราห้ามใช้ของแพงหรือว่าเราห้ามใช้อะไรเลยเราต้องอยู่อย่าง
ครับ ครับ ครับ
อย่างยากไร้มันไม่ใช่อย่างนั้นแต่ให้เรารู้จักความพอดีของตัวเองจากทุนที่เรามี
ครับ ครับ
ขนาดเองให้เราเจอความสมดุลเจอความพอดี
อืม
ในชีวิตของเรา
ครับ
เราก็จะมีความสุขได้
ก่อนมาเจอคำสอนของในหลวงนี่เราใช้ชีวิตยังไงครับ
ไม่ใช่ เราก็ใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไป
ครับ
แล้วเราก็ใช้บ้างใช้เงินใช้เงินเยอะบ้างไม่ใช้เงินบ้าง
จุดเปลี่ยนอยู่ตรงไหนครับ
จุดเปลี่ยนคือหลังจากมหาลัยเรียนเรียนมหาลัยจบ
ที่เมลเบิร์น
เมลเบิร์น แล้วก็กลับมาพอพอจะต้องมาทำงานแหละ
ครับ
เรามาคิดว่า เออเราก็ยี่สิบสี่ใช้ใช้อายุใช้ชีวิตมายี่สิบสี่ปี
ครับ
เราทำอะไรให้สังคมบ้าง
เออทำไมคำถามนี้มันเกิดขึ้น เพราะมันก็มีเด็กแบบนี้เยอะมันก็ไม่ถามนะ ทำไมคำถามนี้ถึงเกิดขึ้นกับคุณแอปเปิล
พ่อรู้สึกว่าทำไม คนบางคนที่เขาไม่มีอ่ะแต่เขาพร้อมที่จะให้คนอื่น
อืม
ทำไมคนบางคนที่เขาไม่มีแล้วเขามีจิตใจหรือว่ามี อยากจะให้หรืออยากจะช่วยเหลือคนอื่น
ครับ
ดังนั้นเปิ้ลรู้สึกว่าการที่เราไป ห้างหรือว่าการที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันไม่ได้สร้างหรือเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของเปิ้ลเปิ้ล
อืมมันเป็นการทำเพื่อตัวเองสนองความพอใจในชีวิต
ค่ะ แต่เปิ้ลก็ไม่เคยรู้สึกพอ
ครับ
ไม่รู้สึกพอใจแล้วไม่รู้สึก พบสันติสุขข้างในใจ ว่ารู้สึกว่ามันขาดอะไรในชีวิตทำไมเปิ้ลมองว่าทำไมเราเหมือนมีครบทุกอย่างแต่ทำไมเรารู้สึก ข้างในมันกลวง
อืม
ทั้งทั้งที่ก็เกิดในครอบครัวที่อบอุ่นไม่ได้มีปัญหาครอบครัว
ครับ ครับ
แต่ทำไมยังรู้สึกมันขาดอะไรบางอย่างแต่ทำไมเวลาเปิ้ลไปต่างจังหวัดหรือไปในชุมชน บางสิ่งบางอย่างที่เปิ้ลได้เรียนรู้จากชาวบ้านแล้วชาวบ้านได้ให้เปิ้ลเปิ้ลได้ให้ชาวบ้านเป็นการแลกเปลี่ยนเนี่ย มันเติมเต็มอะไรบางอย่างที่
ขาดไป
ที่ที่ขาดไป
ครับ
ก็เลยเริ่มมองว่าจริงๆแล้วเราแต่ละคนน่ะกำลังค้นหาตัวเองอยู่หรือเปล่าค้นหาตัวเองว่าเราเราอยากจะทำอะไรในชีวิตและและสิ่งนั้นนะถ้าเราเจอแล้วอ่ะ เราจะทำได้ดีที่สุดและมันก็จะเป็นประโยชน์ให้กับตัวเองและสังคมก็ลองมาศึกษามาค้นคว้าแล้วก็ได้เจอในสิ่งที่
อือฮึ
ในหลวงได้เตรียมไว้ให้กับเราทุกคนแล้วก็คือในเรื่องของเกษตรผสมผสานแต่ถามว่าเปิ้ลมีความรู้เรื่องเกษตรไหมเปิ้ลไม่มีเลย
อืม ครับ ครับแต่ใครรู้จักไหมตอนนั้น
ไม่เคย ไม่รู้จักจับจับจอบจับเสียมก็จับไม่เป็นไม่รู้จักอะไรเลยเพราะว่าก็กินซื้อกิน
ครับ ฮะ
แล้วก็มีคนทำให้ดังนั้นเราไม่รู้หรอกว่าที่มาของอาหารที่แท้จริงมันคืออะไร
ครับ
ค่ะ แล้วก็บวกกับเรื่องของสุขภาพว่าเห็นว่า คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคุณพ่อหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ป่วย
เริ่มป่วย ว่าเฮ้ย ขนาดคนรวยเขาก็ยังหนีไม่พ้นเลยขนาดคนรวยเขายังต้องซื้อกินแล้วที่เขาซื้อกินก็ไม่รู้ว่าดีไม่ดีด้วยซ้ำ
อืมอืม
แล้วส่วนใหญ่คนรวยนี่แหละที่เป็นโรคเยอะ
ครับ
แล้วแล้วคนจนอ่ะไม่ค่อยจะเป็นดังนั้นเราเห็นวิถีชีวิตที่แตกต่าง
ครับ
แล้วตั้นก็คือเปิ้ลก็เลยเริ่ม
ไปเข้าโครงการเมื่อไหร่ฮะ
ก็หลังจากนั้นก็คือเลยไปเป็นล่ามให้กับเพื่อนคุณพ่อก่อนเพราะเขาสนใจของตัวคอร์สสามสามวันสองคืนเปิ้ลก็เลยเป็นล่ามให้เขาแล้วก็พอวันสุดท้ายเจ้าของโครงการอาจารย์ที่สอนก็ถามว่า
ครับ
ลองไหมกล้าลองไหมเปิ้ลก็เลยบอกว่า
โครงการโครงการหนึ่งไร่เนี่ยนะฮะครับ
หนึ่งไร่หนึ่งแสนใช่เปิ้ลก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอ
ทำไมต้องเป็นล่ามอ่ะ อ๋อเพื่อให้
เขาเป็นเขาเป็นคนอีกสิงคโปร์ที่สนใจในเรื่องของเกษตรผสมผสาน
อ๋อ โอเคครับครับ
ค่ะ เปิ้ลก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวขอไปคิดดูเปิ้ลก็กลับไปคิดวันสองวันแล้วก็โทรไปบอกแกว่าโอเคค่ะหนูขอเคลียร์เคลียร์อะไรให้เสร็จอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไป
ภารกิจ ครับ
แกก็เลยบอกว่าเสื่อผืนหมอนใบนะเปิ้ลบอกโอเคได้ค่ะ ก็ถือกระเป๋าไปใบหนึ่ง
ก็คือโครงการนี้คือโครงการมหาลัยหอการค้าร่วมกับทางเจ้าของไอ้เสื้อยืดแตงโม
ถือเป้ไป ใช่ค่ะ
เขาก็มีที่อยู่ใกล้ๆมหาลัย
ใช่ค่ะ
ปากเกร็ดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็มีเยอะไหมฮะที่เท่านั้น
เยอะค่ะหลายร้อยไร่
หลายไร่ก็แบ่งเป็น
เป็นล็อกเป็นล็อก
ล็อกๆแล้วก็เอาคนทั่วๆไปหรือเป็นนักศึกษาหรือใครทั่วไปก็ได้
ค่ะเหมือน จะ ใช่ ทั่วไปเลยค่ะมีนายแบงค์มีศิลปินมีเกษตรกรมีทุกแบบอะค่ะ
มาใช้ชีวิต
มาใช้ชีวิตร่วมกันแต่คนละไร่
ท่านผู้ชมครับผมกำลังนั่งคุยอยู่กับสาววัยรุ่นยุคใหม่ เธอเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยนะครับแต่เธอไม่พอใจในชีวิต ที่เธอดำรงอยู่มา ยี่สิบสี่ ปีเธอคิดว่ามันขาดอะไรที่เป็นตัวตนของเธอแล้วเธอก็ได้มาพบกับเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ช่วงหน้าเราจะมาคุยกันว่าเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเนี่ยนะครับเธอนำไปสู่ภาคปฏิบัติได้อย่างไร และเธอเปลี่ยนชาวบ้านจากเคมีให้มาเป็นอินทรีย์ตามรอยพ่อพอเพียงอย่างไร สักครู่ครับ